สดีครับหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับทักทายทักทายกันนะเป็น อี พี ที่สองของคืนนี้ครับช่วงนี้เวลากี่โมงนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภานะวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาเวลา สิบทุ่มสามสิบหกนาทีนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนะ สองพัน นะ สองพัน สองพันยี่สิบ นะ Century Fox นะครับทักทายกันนะทักทายกันนะครับนะทักทายกันนะครับนะเรามาคุยดวงกันนะครับคิดถึงร้านเช่าหนังมากอืมนะครับ นะครับ อ้าวมีใครมีคำถามมามาพิมพ์ถามต่อได้นะครับมีนะครับเราก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะคำถามที่สองก็ตามมาคำถามที่สามก็ตามมาแต่ผมมีเงื่อนไขเงื่อนไขผมไม่ได้ไป ทำอะไรให้ท่านยุ่งยากนะผมก็บอกแล้วนะครับว่า ท่านที่เดือดร้อนการเงินการทองยุคโควิด สิบเก้า มาดูดวงผมเนี่ยนะใจกุศลท่านก็คำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์นะครับเพียงแต่ว่าหลายคนไม่เอากลัวสแปมกลัวนู้นความกลัวทำให้เสื่อมครับการแชร์ลง Facebook นะครับไม่ถูกสแปมการแชร์ลงกลุ่มมีโอกาสถูกสแปมแต่การแชร์ลง Facebook ไม่ถูกสแปมท่านแชร์ไปเถอะครับนั่นคือสิ่งที่ผมบอกไว้นะครับผมขอแค่นั้นแหละนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะพิมพ์นะฮะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน ชื่อชื่อน้องอ่านว่าอะไรพี่อ่านถูกหรือเปล่านะ อ่า พี่ไม่รู้จะอ่านชื่อเรายังไงอ่านวัฒกิจหรือเปล่า นะ อ่าอ่านวัฒกิจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับนะ นะครับอารยาเข้ามาทักทายแล้วนะครับนะครับนะฮะนะฮะจำอารยาได้ไหมจำจำอารยาได้ไหมตอนนี้อารยาโตเป็นสาวแล้วนะครับน่ารักแบ๊วๆนะประมาณนั้นนะครับนะ นะมีคำถามตรงนี้หน้าไมค์ก็ถามได้นะน้องนะนะเรามาคุยกันพี่ไลฟ์สดอยู่วันเรามาคุยกันเรื่องหนังเรื่องอะไรก็ได้ มีซีรีส์มีอะไรเรามาคุยกันก็ได้นะเดี๋ยวนี้ Netflix มันไม่แพงอย่างที่คิดนะ มี Netflix พี่ก็ดู Netflix ตลอดนะดูเรื่องพี่ก็ดูซีรีส์ตลอดนะพี่ส่วนตัวพี่มีหนังดูตลอดนะครับนะแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะซีรีส์ในหนังในหัวเพียบเลยนะนะไอ้ลูกสาวคนสวยพี่ก็โตแล้วนะประมาณนั้นนะเนี่ยนะนะเห็นไหมฮะนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคำถามของลูกสาวหน่อยนะครับทุกคนก็กดไลค์กดแชร์นะฮะคำถามที่สองตามมาได้นะครับดูดวงตอนนี้กดไลค์กดแชร์ไปนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะแต่ขอให้แชร์นะคำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์อารยาแชร์หรือยังลูกอารยาแชร์หรือยังคะ นะอารยาแชร์หรือยังคะลูกถ้าอารยาแชร์หรือยังนะครับ อารยาแชร์หรือยังลูกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปเช็คดวงให้อารยาขอข้ามไปที่ซามิวก่อนถามว่าทำไมต้องข้ามที่ซามิวเพราะอารยามันเป็นมันเป็นเหมือนลูกสาวเรานะนะที่ข้ามไปที่ซามิวก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอบอารยาจะยาวนะครับก็เลยขอตอบที่ซามิวก่อนนะครับนะ นะครับ ซามิวนะครับยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วมิวมิวคะทุกครั้งนะครับวันพุธกลางคืนนะลูกนะครับ วันพุธกลางคืนนะลูกนะเกิดวันที่สามใช่ไหมฮะวันพุธกลางคืนที่สามนะเดือนห้านะราศีเมษนะฮะนะครับสอง พันห้าร้อยสี่สิบสาม หนูอ่าหนูเกิดปีนักษัตริย์อะไรล่ะคะหนูจำได้ไหมหนูเกิดปีนักษัตริย์อะไรนะครับนะคนที่แอบชอบมีสิทธิ์คบกันไหมนะครับไพ่หนักมากเลยแค่เปิดไพ่ก็รู้แล้วนะครับแชร์ลงเพจนะลูกสาวนะครับแชร์ลงที่เพจอมยิ้มนะ คนที่แอบชอบมีโอกาสชอบไหมมันเป็นมิตรกันอยู่นะแต่เชิงมิตรมันเหมือนกับมิตรภาพอ่ะมันเป็นสะพานที่เหมือนกับเราสามารถที่จะพูดคุยหรือ การเริ่มต้นได้แต่ยังมองไม่เห็นไพ่แห่งความรักของถ้วยเลยแต่เป็นไพ่แห่งความความความเป็นมิตรภาพกันอยู่นะน้องชามิวฉะนั้นก็ลองพูดคุยกันลองเจรจานะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับไม่เห็นโพสต์จะลูกหนูพิมพ์มาใหม่นะนะเห็นโพสต์หนูใหม่ครูพันไม่เห็นโพสต์เดี๋ยวหนูพิมพ์มาใหม่นะหนูพิมพ์อย่าก๊อปนะลูกนะหนูพิมพ์อย่าก๊อปนะนะพิมพ์คำว่าหนึ่งยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ให้ดูตัวอย่างแบบลูกสาวนะที่ชื่ออารยานะลูกนะชามิวปีมะโรงใช่ไหมชามิวปีมะโรงนะครับหนูเป็นคนที่มอหมอพัดมองในโปรไฟล์ไม่ใช่ขี้เหร่นะสิ่งที่มองเห็นน่ะ หนูอาจจะชอบคนนี้มากชัดเจนอะไรก็แล้วแต่แต่ดวงชะตาของหนูว่าไม่ค่อยนิ่งในเรื่องของความรักมีโอกาสที่ตัวหนูจะมีคนมารักมาชอบมากกว่าคนเดียวในดวงชะตานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะชามิว นะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะชามิวครูพัดไม่ได้สอนให้หนู เจ้าชู้แต่ดวงชะตาของหนูเนี่ยแต่หนูอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยนะหนูก็เกิดปีสี่สามนะสี่สามนะ นะครับก็น่าจะอายุประมาณอ่านะครับอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีนะครับนะชามิวสิ่งที่ครูพัฒน์มองเห็นคนที่หนูแอบชอบก็ เหมือนจะเป็นมิตรอยู่นะยังยังโอเคกันอยู่นะเพียงแต่บอกว่า อ่ามันเป็นลักษณะ เราลองลองลองเข้าไปทักทายเป็นพูดคุยเราเราต้องเข้าตัวเป็นลักษณะเหมือนว่าคนที่อัธยาศัยดีก่อนดีกว่าไหมลองเข้าไปเชื่อมต่อเขาดูแต่ถ้าหนูอยู่นิ่งไม่ค่อยได้ผลนะหนูต้องเข้าไปอย่าไปจีบนะเข้าไปลักษณะแบบว่าเออเหมือนกับคนที่อยากจะรู้จักเออเป็นมิตรก่อนก่อนเป็นกัลยาณมิตรกันก่อนก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของความรักนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะนะฮะนะครับคุณชัยอ่าคุณชยาภาเดี๋ยวพิมพ์มานะครับหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อชยาภาตามด้วยวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับต่อไปนะครับนะครับต่อไปจะเป็นอมยิ้มทารอตไดรี่เป็นลูกสาวนะครับนะครับ นะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ครูพัฒนะ นะวันนี้ถามได้ถึงคนละนะคนละสามคำถามแต่มาครั้งละหนึ่งคำถามนะวันนี้ถามได้ถึงคนละสามคำถามแต่มาครั้งละหนึ่งคำถามคำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์ไม่ต้องกลัวสแปมไม่ถูกสแปมแน่นอน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะไม่ได้ให้แชร์ลงกลุ่มปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะนะน่ารักทุกคนนะปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะนะน่ารักทุกคนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้อ่ะเรามาดูที่คำถามของลูกสาวนะครับ ยิปซีคือชีวิตนะผู้ติดตามครบหนึ่งปีนะครับนะสามนะมีเลขสามด้วยนะ ไม่รู้ว่าเลขสามความหมายของเขาคืออะไรนะสามยิปซีคือชีวิตนะครับผู้ติดตามครบหนึ่งปีนะอารยาอารยานะครับนะครับ อมยิ้มอายุสิบหกปีนะจริงๆแล้วถ้าตามตามหลักของไทยๆเนี่ยลูกสาวจะอายุสิบห้าปีนะแต่พอนับโหราศาสตร์ไทยน้องเขาจะอายุสิบหกปีผ่านอายุสิบหกปีเมื่อวันที่สามมีนานะครับนะวันอังคารที่สามจริงๆแล้วในหลักของปฏิทินเนี่ยเขาจะเกิดวันพุธนะเกิดวันพุธนะแต่ว่าเวลาเราดูกันจริงๆแล้วเนี่ยครับเรานับโหราศาสตร์ไทยเพราะน้องเขาเกิดหลังเที่ยงคืนแล้วมันยังไม่เช้าน้องเขาก็เลยต้องเป็นวันที่วันอังคารที่สามมีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะฮะ นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันคาบเกี่ยวระหว่างปีจอกับปีวอกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับพรุ่งนี้ไลฟ์ในเพจอมยิ้มนะทาโรต์ไดอารี่ช่วงเวลานะครับสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหมายความว่าน้องเขาก็เรียนรู้เรื่องทักษะในเรื่องของ เอ่อ ไพ่ยิปซีนะครับไพ่ยิปซีด้วยนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เดี๋ยวผมจะดูดวงนะครับนะเดี๋ยวจะหาว่าผมลำเอียงกับลูกสาวนะท่านใดที่ที่เข้ามากดแชร์ไปนะครับนะครับนะครับคำถามที่สองก็ต้องพิมพ์เลขสองนะครับนะชามิวหนูพิมพ์คำถามเลขถ้าเป็นคำถามที่สองหนูพิมพ์เลขสองนะเอาอมยิ้มเนื่องจากว่าคำถามอมยิ้มเนี่ยจะตอบค่อนข้างที่จะละเอียดฉะนั้นจะต้องตัดตอนตัดตอนไปไปตอบคำถามคนอื่นเขาด้วยนะครับถามว่าทำไมถึงตอบอมยิ้มยาวนะเพราะว่าจริงอยู่อืมเป็นพ่อเป็นพ่อเป็นลูกกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ก็ไม่ค่อยได้จะคุยกันอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้นต้องตอบเขาทีละ step step นะครับเพียงแต่ว่าขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะนะครับขออนุญาตแทรกไปที่ของน้องไม้น้องไม้กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะน้องไม้หนึ่งยี่สี่คือชื่อชื่อไม้นะครับอายุยี่สิบปีนะครับวันพฤหัสที่หกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะ ราศีมีนปีมะโรงนะครับเร็วนี้แฟนมีโอกาสกู้เงินบ้านได้ไหมคะจะมีสิทธิ์ไหมคะ ไพ่ขึ้นสามถ้วยเนี่ยมันบอกแค่ผมไม่ได้พูดเรื่องการกู้ผมมองไม่เห็นขนาดนั้น แต่ผมแค่บอกแค่ว่าเรื่องของบ้านน่าจะทิศทางในเชิงบวกหนึ่งอาจจะกู้สำเร็จสองหรือมีเงิน support ในเรื่องของบ้านหรือเอ่อมีช่องทางหรือความโชคดีเข้ามาในช่วงนะเลยแต่ไม่เร็วเกินไปนะช่วงนี้ไม่เร็วเกินไปนะเพียงแต่บอกว่าก็ไม่ได้ช้าเกินไปน่าจะมีข่าวดีอาจจะเป็นเรื่องของการ กู้ก็ได้หรืออาจจะมีเงินอื่นมา support ในเรื่องของการสร้างบ้านก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเป็นในเชิงบวกนะครับยังไงก็ขอสมหวังขอให้ได้สิทธิ์ในการกู้นะครับกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะอ่าเลขที่บัญชีผมนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สองนะครับเก้า หก แปด หก ศูนย์นะธนาคารออมสินนะครับนะครับนะนะครับจะมีอมยิ้มทาร์ดไดอารี่นะที่หมุนเวียนหรือปักหมุดไว้เป็นเลขที่บัญชีผมนะแต่ว่าจะมีลูกสาวผมบอกเลขที่บัญชีผมเหมือนกันนะครับนะครับน้องชามิวคำถามที่สองนะครับยิปซีคือชีวิตนะครับ นะครับ วันพุธกลางคืนนะช่วงนี้การเงินจะเป็นอย่างไรน้องชามิวเนื่องจากว่าผมอ่านวันเดือนปีอ่ะครั้งแรกแล้วครั้งที่สองผมเลยไม่ได้อ่านนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับการเงินช่วงนี้ต้องประคับประคองนะการเงินช่วงนี้ต้องประคับประคองไพ่ขึ้นหนึ่งดาบคือความสำเร็จแต่ความสำเร็จนี้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยฉะนั้นอย่าประมาทการเงินช่วงนี้ต้อง super save ซ้ายและขวาต้องรู้จักมัธยัสถ์รู้จักประหยัดนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้นค่าใช้จ่ายต้อง super save ในช่วงของยุคของโควิด สิบเก้า ยังมีคนที่เดือดร้อนมากๆเราต้อง save ตัวเองเรื่องของการเงินเราตัวรอดเราเอาไปรอดได้ เราเอาตัวรอดได้แล้วเรารอดได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับท่านใดที่มีคำถามพิมพ์มาเนาะแต่ผมก็จะสลับไปกับคำตอบของลูกสาวนะครับอ่ะ อารยาอยู่ไหมลูกอารยาอยู่ไหม ถ้าอยู่แล้วกดถ้าอยู่แล้วกดว้าวมาหาเร็วอารยาถ้าอยู่แล้วกดว้าวมาหานะครับนะครับนะ นะผมเพิ่งเลิกกันกับคนที่ไปดูที่จอหาเมื่อสามปีก่อนเขา เอ่อครับฝืนไปก็ไม่รอดตามที่หมอบอกจริงๆแม่แม่นมากครับ เป็นกำลังใจอ่ะน้องเป็นเหมือนน้องชายอ่ะมีคำถามก็ถามพี่มาเด้อตรงนี้เด้อตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเด้อนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เด้อเด้อทุกคนที่เดือดร้อนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ เพียงแต่ว่าปักหมุดไว้สำหรับคนที่อาจจะเป็นสะพานช่วยค่าเน็ตค่าน้ำค่าอาหารค่าน้องหมาน้องแมวนะครับแต่ไม่บังคับนะคนที่เดือดร้อนก็ไม่ต้องบังคับคนที่ไม่เดือดร้อนไม่พร้อมก็ไม่บังคับนะแต่คำถามมาทีละหนึ่งคำถามเนาะฉะนั้น เป็นกำลังใจให้คุณน้องนะน้องชายถือว่าเป็นน้องชายแหละนะครับเดี๋ยวน้องพิมพ์คำถามมานะว่าเอาเรามาดูดวงกันตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกันเนาะนะแต่ไม่ต้องตกใจนะมันจะมีลูกสาวชื่ออารยาที่พิมพ์เลขที่บัญชีอยู่ขึ้นเป็นระยะนะอันนั้นก็คือความพร้อมสำหรับร่วมบริจาคนะหรือพี่ปักหมุดไว้นะธนาคารกสิกรนะแต่ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยแต่ถ้ามีความรู้สึกว่าเอ้ยผมยังไม่พร้อมผมจะดูดวงเฉยๆดูดวงเฉยๆก็ได้นะตอบเต็มด้วยความเต็มใจอ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูพัฒน์ย้อนสอนไปที่ตัวของ อารยาก่อนนะ คืออย่างนี้ อารยาถามว่าพรุ่งนี้ถ้าไลฟ์สดเนี่ย อารยาถามว่าคือ ตัวของลูกสาวนี่สร้างเพจชื่ออมยิ้มทาดอทไดอารี่ซึ่งเพจเนี้ยเป็นเพจที่เอาไว้สำหรับดูดวงนะครับสำหรับสาวๆใสๆนะต้องบอกวัยสาววัยรุ่นสาวๆใสๆในการเช็คดวงนะครับเพจตัวนี้นะครับก็คือลูกสาวดูดวงนะซึ่งคำถามเนี่ยคำถามละยี่สิบสองบาทนะของผมนี่คำถามละสามสิบเก้าบาทแต่ลูกสาวคำถามละยี่สิบสองบาทไปที่เพจอมยิ้มทา ดอทไดอารี่นะครับไม่แม่นยำคืนเงินนะครับแต่ถ้าหลายคำถามหลายประเด็นเนี่ยเช่นหนึ่งคำถามแต่หลายประเด็นขอโทษทีนะหนึ่งคำถามหลายประเด็นคือเก้าสิบเก้าบาทนะครับสามารถไปอุดหนุนลูกสาวได้นะเพราะว่า ลูกก็ต้องหาค่าเทอมผมไม่ได้เลี้ยงลูกแบบเทวดานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูคำคำถามนะครับว่า เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไลฟ์สดช่วงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะ นะ ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าลูกสาวผมบางตำราก็บอกปีจอบางตำราก็บอกว่าปีวอก <laughs> นะครับจริงๆมันปีวอกนะเว้ย นะ <laughs> นะอ่ะ เรามาเริ่มดูกันนะเรามาเริ่มดูกันนะครับนะครับนะครับ นะครับ ว่าพรุ่งนี้น้องเขาไลฟ์สดเป็นอย่างไรบ้างลูกสาวอารยานะครับ เนี่ย พรุ่งนี้นะครับเขาจะต้องเรียนรู้เรื่องการพูดและพัฒนาการนะครับผมไม่ใช่เรียนจากผมนะเขาเรียนหลักจากหลายโค้ชนะเขามีโค้ชที่เขา นับถือหลายโค้ชเป็นครูเขานะผมยกตัวอย่างเช่นอ่าอาจจะเป็นครูโอ๊ตนะครูโอ๊ตครูโอ๊ตแล้วก็ครูอ่าครูนิดหน่อยประมาอาจารย์นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีครูหลายท่านนะซึ่งเป็นแรงบันดาลใจแรงใจของลูกสาวผมนะครับลูกสาวผมจริงๆแล้วน้องเขาก็ไลฟ์สดบ้างแหละแต่ว่าเขาจะเริ่มทำจริงจังบ้างนะครับพรุ่งนี้มาดูกันนะว่าพรุ่งนี้น้องเขาไลฟ์สดแล้วมันจะเป็นโอเคนะนะครับพรุ่งนี้สามารถไปกดติดตามด้วยนะอมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่นะครับที่ที่พิมพ์มานะครับนะอมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่นะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นะครับน้องเขาเกิดปีวอกนะครับผมบอกนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นนะครับ เห็นไหมจับมานี่สับไพ่สดๆเลยนะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีงามเป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิง ฟังไว้นะครับคุณผู้หญิงทุกคนนะเวลาเราถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถามเรื่องท้องจะท้องไหมก็ท้องถามเรื่องการเงินเงินทองก็ดีถามเรื่องการเริ่มต้นความเป็นมงคล ไพ่ตัวนี้ถือว่าดีที่สุดสำหรับผู้หญิงและผู้ชายดีไหมดีมาก ผู้ชายก็ดีมากไพ่ตัวนี้เป็นหนึ่งในสามที่ดีที่สุดในสำรับ ถือว่าอันดับสามในสำรับถือว่าเป็นอันดับสามในสำรับแต่ถ้าผู้หญิงถามผมต้องปัดไปอันดับหนึ่ง ถ้าผู้หญิงถามผมปัดไปอันดับหนึ่งถ้าผู้ชายถามผมปัดไปอันดับสาม ความหมายของเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าผู้ชายถามอพอลโลคือ The Sun เป็นลูกของ The Empress ตัวนี้ คืออันดับหนึ่งอันดับสองคือพ่อ คือ The พระจักรพรรดิ อันดับสามคือแม่เนี่ย The Empress แต่คราวนี้ ถ้าผู้หญิงถามจำไว้เลยครับผู้หญิงถามแล้วได้ไพ่นี้ทุกใบ นี่คือ Major Arcana ที่ดีสุดนะตรงนี้ข้างบนเลขสามตรงนี้เป็นเลขสาม นะฮะฉะนั้นถามว่าการไลฟ์สดพรุ่งนี้จะดีไหม ต้องไลฟ์รับปากแล้วก็ต้องไลฟ์รับปากกับดวงชะตาแล้วก็ต้องไลฟ์กับดวงชะตาพรุ่งนี้ต้องจัดเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มหนูต้องไลฟ์สดนะครับที่อมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่แล้วก็แชร์นะครับนะ หรือถ้าจะให้ จริงๆโทรศัพท์เราน้อยหรือถ้าจะให้ดีเราเราอาจจะ ใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะ นะถ้าคนยังไม่เข้าเยอะเรา skill เอาก็ได้ใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ย ไลฟ์ที่เพจ ใหญ่เลยหมอภัทรยิปซีโคราชหนึ่งอันแล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์ที่เพจอมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่เลยก็ได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ไพ่ขึ้น The Empress เพราะมีสามเลขสามเนี่ยหมายถึงว่ามันมีการ connection นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ก็แล้วแต่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ไม่อยากดูไพ่ตัวอื่นแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยากดูคนอื่นนะหมายความว่าตัวของเนี่ยตัวของลูกสาวหยิบไพ่ได้แรกก็คือไพ่ The Empress แล้วนะคือ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับฉะนั้นการไลฟ์สดพรุ่งนี้น่าจะเป็นอะไรที่เป็นมงคลและงดงามและเป็นก้าวแรกที่สวยงามเหมือนกันเหมือนเราเปิดร้านเราเปิดอ่าอะไรเปิดกิจการวันเปิดเลิกยามเลิกงามยามดีเราสวยงามมากนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเลิกยามงามดีเราสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปที่ลูกดวงก่อนนะเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อที่ลูกสาวนะครับคุณลูกดวงนะครับ เมียวครับเมียวครับเมียวต้องพิมพ์คำว่าหนึ่งนะครับแชร์หนึ่งครั้งนะคำถามที่หนึ่งแชร์หนึ่งครั้งคำถามที่สองแชร์สองครั้งคำถามที่สามแชร์สามครั้งตามด้วยนะครับหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่อเมียววันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายไม้ชัดเจนถ้าถามว่าจะดูแบบไหนให้ดูตัวอย่างลักษณะของดูที่อารยาก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเอามาทางนี้นิดนึงนะครับยิปซีคือชีวิตสองนะคุณมายอายุยี่สิบปีปีมะโรงวันพฤหัสที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับสามีคิดยังไงกับเราครับแม่สามีคำถามนี้เคยถามผมแล้วนะครับแปลว่าตอนกลางวันไม่ได้ฟังผมนะมันไม่เปลี่ยนแปลงอย่าพยายามดูคำถามซ้ำๆกับไพ่นะครับไม่งั้นจะขึ้นมาแย่มากๆนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจิตแข็งอยู่นะครับผมบอกเลยนะครับทำดีได้ดีนะแต่ต้องใช้ระยะเวลาแม่สามีนะฮะ เราพยายามเสมออย่าพยายามขัดแย้งถ้าขัดแย้งนี่รุนแรงเพราะ Lover มีตัว เอส เนี่ยทำอะไรขัดใจเนี่ยรุนแรงแน่นอน พยายามเฉยๆชาทำดีเท่าที่ทำได้นะเป็นไปได้นะครับถ้าตัวเองมีศักยภาพพอน่ะ จริงๆแล้วไพ่ขึ้น Lover เนี่ยอยู่ด้วยกันกับครอบครัวเนี่ยผมบอกจริงแหละยังไงก็ถ้าจะเติมใจแม่สามียากเหมือนกันไพ่ขึ้น Lover เหมือนจะสวยนะแต่เติมใจยาก ยกเว้นแต่ลูกสะใภ้คนนี้จับเงินได้เงินจับทองได้ทองหรือถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถามว่า ถามว่า เราจะไปยังไงต่อกับแม่สามี ก็ประคองไปเป็นมิตร อะไรที่มันปลดปล่อยวางได้อย่าไปคิดปล่อยผ่านวันไปก็จะดีขึ้นนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ปลดปล่อยปล่อยผ่านไปแล้วมันจะดีขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ถามว่า หลายคนชอบถามผมนะว่า เวลาดูดวงเนี่ยผมดูผมดูตั้งแต่คนแรกคนสุดท้ายนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถามซ้ำจริงเหรอเพิ่งเคยเพิ่งเข้ามาเหรอทำไมมีคำถามเหมือนกับกลางวันมีคนถามผมอย่างนี้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเอาเป็นว่าแม่สามีเนี่ยครับดูดูกันไปอย่าไปสร้างความขัดแย้งนะครับ อ่านะครับอารยาบอกเหนื่อยเลยพูดเพลินจริงๆแล้ว เราสามารถพักเหนื่อยในเวลาเราพูดได้เป็นระยะระยะ นะ ถ้าไม่ทำงานอะไรหลายอย่างนะ เนี่ยเนี่ยสามารถคุยได้มาราธอนห้าชั่วโมงเลยคุยได้เหมือนนันเน็กห้าชั่วโมงเลยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเราต้องหัดเราต้องหัดนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เราสามารถพักเหนื่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยพักไปหลายยกแล้วเนี่ยที่พูดมาเนี่ยพักเหนื่อยไปหลายยกแล้วนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้พูดยังไงให้เป็นธรรมชาติก็เป็นตัวของตัวเองนะฮะ <laughs> แต่ต้องมีความรู้ไงถ้าไม่มีความรู้ก็ตอบเขาไม่ได้นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฮะนะฮะนะครับข้างล่างนะครับรูปรวมที่น่ารักนะฮะร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวปักชื่อนะธรรมนัสธรรมวรันกรนะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สอง หกนะครับธนาคารกสิกรนะครับอ่าเพื่อห้องเพย์ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เจ็ด หก แปด แปดนะครับนะครับอ่ามาดูต่อนะครับมาดูต่อนะครับ จริงๆแฟนของน้องน้องชายผมนี่สวยนะแต่ไม่น่าเลิกกันเลยนะเมื่อสามปีที่แล้วนะแม่นมากว่าผมจะเลิกกัน เฮ้อ ผมไม่มีหน้าที่ทำให้ใครเลิกกันแต่ผมมีความรู้สึกว่า ตั้งแต่ดูดวงมาเนี่ย บางทีเราก็ผิดหวังผิดหวังกับตัวเราเองที่เราไม่สามารถ ที่ไม่สามารถที่ทำให้คู่รักคู่ครองคนอื่นเขารักกันได้เราเป็นแค่ผู้สื่อสารผู้ทำนายดวงเราไม่ใช่ผู้วิเศษจริงๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ยิปซีคือชีวิตน้องใบตองอายุสิบหกปีนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบหกราศีกันนะถ้าลงออดิชั่นแข่งจะผ่านไหมคะรอบนี้ ครูพัฒน์ไม่รู้ประวัติหนูเลยนะ นะครับหนึ่งไม้งานนะหนึ่งไม้งานนะครับมันบอกว่าความสำเร็จต้องใช้ความพยายามมากๆยังไงขออวยพรให้ผ่านแล้วกันเนาะหนึ่งไม้งานเป็นไพ่ไม่ใหญ่เป็น minor arcana เป็นไพ่เล็กแต่เขาบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่ใช้ความพยายามต่อไปมันเป็นความฝันของหนูหนูก็ทำต่อไปให้เต็มที่หมอภัทรขออวยพรให้มีความสำเร็จรออยู่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นะฮะ เอ่อใช่ครับไม่รู้ก็อย่าฝืน ใช่ฮะฉะนั้นเวลาเราไม่รู้นะฮะ ตรงมากค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะใช่ครับเวลาเราไม่รู้อะไรนะครับเวลาเราจะเวลาเราจะไลฟ์สดผมจะบอกทุกคนนะครับ ท่านต่อไปโลกต่อไปคือเป็นโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กท่านต้องจูงใจคนให้ได้เวลาท่านไม่รู้อะไรเลยท่านเตรียมการบ้านที่ท่านสิ่งที่ท่านรู้ไว้ก่อน เวลาท่านนึกอะไรไม่ออกที่จะพูดอ่ะท่านเอาเรื่องที่ท่านรู้มาพูดก่อนก็ได้บางคนรู้เรื่องคณิตศาสตร์ก็เรื่องพูดคณิตศาสตร์ไปก่อนก็ได้เอาเอาเอามาเอามาเผยแพร่กับคนที่ นั่นบางคนรู้เรื่องขนมทำขนมก็เอาเรื่องขนมมาพูดคุยก็ได้ นะครับคือจริงๆแล้วบางทีคนเรามันนึกไม่ออกอ่ะคือก่อนที่จะไลฟ์สดคุณต้องเตรียมการบ้านมาก่อนเตรียมการบ้านว่าวันนี้คุณมีสเกลจะคุยอะไรพูดเรื่องอะไรแล้วถ้านึกไม่ออกเราก็เตรียมเรื่องสำรองที่เราอยากที่รู้เช่นบางทีเราไม่รู้เราอาจจะรู้เรื่องหมาแมวมีสี่ขาเราชอบแมวสีเทาทำไมเราถึงชอบแมวสีเทาเราอาจจะเอาเรื่องที่สบายๆเบาๆมาเสริมก็ได้เรื่องแมวเรื่องหมาเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องหนังเรื่องเพลงเข้ามาเสริมก็ได้แล้วมองแล้วเราบอกขยายความในมุมแมวมุมมองที่น่ารักของเราออกไปว่าทำไมเราถึงชอบเพลงตรงนี้ทำไมเราถึงเราถึงชอบลิซ่า ทำไมเราถึงทำไมเราถึงชอบหมอลำทำไมเราถึงชอบสตริงทำไมเราถึงชอบดูดวงเราอาจจะช่วงที่เรานึกไม่ออกเราเอาของเราเนี้ยมา มามาเสริมแล้วพอเรานึกในสิ่งที่เราพูดออกได้หรือนึกในสิ่งที่เป็นงานเราได้เราก็คุยวกเข้ามาที่หางานเรา มันง่ายฮะมันง่ายมันง่ายนะฮะผมบอกว่าถ้าเราไม่เริ่มต้นจากคำว่าหนึ่งเก้าเนี่ยเก้าที่สองมันก็ไม่มีอ่ะนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะ นะผมทายช้านะทุกคนนะครับทายช้าที่คุณก็แต่ผมจะพยายามนะทำใครที่มาฟังผมนี้กดแชร์ไปนะครับผมจะทำนายให้ทุกคนให้ดีที่สุดนะอมยิ้มมีคำถามที่สองหนูก็เตรียมตัวมานะลูกนะ นะครับยังพูดกับอมยิ้มไม่จบเอาเป็นว่าพรุ่งนี้อมยิ้มประสบความสำเร็จเดี๋ยวผมขอลง YouTube Channel Channel ครั้งที่สองก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับนะนะอย่าลืมนะครับท่านไปดูย้อนหลังผมได้นะครับไปดูย้อนหลังผมได้นะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube ย้อนหลังได้นะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับชื่อหมอภัทรยิปซีโคราชเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เวลา สี่ทุ่มห้าสิบแปดนาทีนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับแล้วก็มีช่อง Facebook Page ผมนะอย่าลืมนะฮะกดติดตามที่เพจเนี่ยครับ